สวัสดีค่ะทุกคนหัวข้อวันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของการทำธุรกิจเครือข่ายค่ะอย่าเพิ่งนี้นะคะอันนี้ก็คือบุ๋มจะมาบอกข้อเท็จจริงของธุรกิจเครือข่ายให้ฟังค่ะรู้ไหมคะว่าที่ขายของออนไลน์กันตุ้มๆเนี่ย 70-80% ของเจ้าของเนี่ยก็ใช้สินค้าใช้โมเดลธุรกิจเครือข่ายเนี่ยค่ะเขาเรียกว่าเป็นการตลาดแบบหลายชั้นนะคะหรือที่เรียกว่า MLM ค่ะจากนี้บุ๋มจะใช้คำว่า MLM บ่อยๆนะคะค่ะ MLM นะคะกับการขายตรงจะมาคู่กันค่ะฝั่งเจ้าของธุรกิจเนี่ยเขาจะเป็น ผู้จ่ายเงินนะคะเราจะใช้เป็นว่า MLM นะคะขอพูดเรื่อง MLM อธิบายสั้นๆให้เข้าใจง่ายก็คือว่าถ้าเราทำ MLM เงินเดือนที่เราได้เนี่ยจะไม่เหมือนกับเงินเดือนที่เราได้ทั่วไปค่ะเวลาเราทำงานได้เงินเดือนหรือค่าจ้างทั่วไปนะคะเราก็จะได้แค่ครั้งเดียวใช่ไหมคะหรือว่าได้เป็นรายเดือนเช่นเงินเดือนเดือนละ 10,000 บาทค่าจ้าง1ชิ้นก็คือจ้างทำ 10,000 บาทแต่งานประเภท MLM เนี่ยจะไม่ได้เงินค่าจ้างแบบนั้นค่ะเงินที่ได้เนี่ยจะได้เป็นในลักษณะของค่าแนะนำค่าสมาชิกหรือที่หลายๆคนก็ชอบเรียกว่าค่าหัวคิวอะค่ะ <laughs> อันนี้ก็เป็นโมเดลการทำธุรกิจแบบปกติของคนที่เป็นกลุ่มเซลล์หรือคนที่ทำพวกงานนายหน้านะคะเรียกว่าได้เงินจากค่าคอมมิชชั่นค่ะขายได้ก็ได้เงินค่ะขายไม่ได้ก็ไม่ได้เงินค่ะ แต่ว่า MLM เนี่ยมันต่างจากค่านายหน้ายังไงมันต่างจากค่านายหน้าตรงที่ค่านายหน้าเนี่ยเราได้เงินแค่ครั้งเดียวถูกไหมคะขายได้ครั้งเดียวขาย1ครั้งได้เงิน1ครั้งเนาะแต่ว่า MLM เนี่ยมัน ภาษาไทยมันคือการตลาดหลายชั้นแปลว่ารายได้เนี่ยจะไม่ได้แค่ครั้งเดียวจากการขายค่ะมันจะมีขั้นที่1รายได้จากการขายครั้งแรกเนาะจากนั้นเนี่ยเราก็สร้างเครือข่ายสมาชิกชวนคนมาเป็นสมาชิกเราหรือเป็นสายงานเราแล้วก็สมาชิกเราเอาสินค้าของบริษัทไปขาย เขาได้รายได้เราก็ได้รายได้ตรงนี้ด้วยซึ่งเราก็จะได้เงินจากการที่เรามีลูกทีมหรือว่าสร้างเครือข่ายขึ้นมาแบบนี้นะคะ เข้าใจเนาะไม่เข้าใจผิดนะคะ ค่ะ คอนเซปต์สำคัญของ MLM เนี่ยมันต่างจากการได้เงินแบบค่าจ้างทั่วไปยังไงคือว่า MLM เนี่ยมันเป็นการสะสมรายได้ในระยะยาวค่ะเป็นเงินต่อเนื่องก็คือว่าวันนี้ถ้าเราอยู่ในตำแหน่งที่มีรายได้ถาวรแล้วเนี่ยเราหยุดทำเนี่ยเราก็ยังมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆนะคะเข้ามาในกระเป๋าทุกเดือนอันนี้แหละที่เราเรียกว่า passive income ค่ะก็คือเป็นรายได้ทางอ้อมที่เราไม่ต้องลงทุนลงแรงแล้วในอนาคตแต่ว่าเราก็ยังมีเงินเข้ากระเป๋ามาเรื่อยๆนะคะแต่อันนี้มันก็ต้องขึ้นอยู่กับแผนธุรกิจของบริษัทแล้วก็เงื่อนไขของบริษัทนั้นๆด้วยนะคะว่ามีเงื่อนไขในการทำธุรกิจตรงนี้แบบไหนค่ะ ถึงตอนนี้ทุกคนอาจจะมีคำถามค่ะว่าเอ๊ะและนี่บุ๋มมาพูดทำไมจะชวนทำ MLM ใช่ไหม ใช่ค่ะ บุ๋มไม่ได้มาชวนขายของค่ะ แต่ว่าบุ๋มอยากจะชวนให้ลองสร้างรายได้ทำเงินผ่านธุรกิจ MLM ค่ะ ก็คือทำควบคู่ไปกับงานประจำนะคะ เป็นการสะสมเงินในระยะยาวค่ะ อันนี้ก็จะดีกว่าที่เราจะทำงานมีรายได้ทางเดียวนะคะสำหรับบางคนนะคะที่คิดว่าเฮ้ยไม่จำเป็นหรอกไม่สนใจบุ๋มก็อยากให้ลองมองว่ามันเป็นโอกาสค่ะ อนาคตเป็นสิ่งไม่แน่นอนนะคะ วันนี้เราหาเงินได้พรุ่งนี้เราอาจจะหาเงินไม่ได้แล้วก็ได้ค่ะ ถ้ามันมีโอกาสที่จะสร้างเงินให้มันไหลเข้ามาเอง โดยที่วันหนึ่งเราไม่ต้องทำงาน แล้วมันก็มีเงินเข้ามาให้เราใช้เนี่ยเราควรจะคว้าเอาไว้จริงไหมคะ ค่ะ สนใจฟังธุรกิจอินดีมนะคะ ทักไลน์ของบุ๋มได้เลยนะคะ ตามชื่อที่ขึ้นนี้เลยค่ะ ก็ยินดีได้รู้จักทุกคนนะคะ เลือกงานดีไม่ยากจนค่ะ แล้วเรามารวยไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ